สวัสดีนะทุกคน ตอนเช้าคุณเขาก็ทานข้าวกันหน่อย แล้วก็มีไลฟ์ด้วย ไลฟ์ตัวนี้คือลงไว้แล้วนะทุกคน ก็จะพูดเกี่ยวกับเรื่องเสื้อ แล้วก็เมามอยกันนิดหน่อย แล้วตัวนี้ก็คือลงไว้แล้วนะทุกคนก่อนหน้านี้ ตามไปดูกันได้ หลังจากนั้นดูเหมือนว่าคุณเขาจะไปเดินเล่น แล้วก็มีเจอพี่ไก่ป่าด้วย
โอ้โห นี่บังเอิญนะเนี่ย ไม่ได้นัดนะเนี่ย ถึงว่าใครเรียกนิกกี้นิกกี้
เรามันดวงสมพงษ์กันเนี่ยน้อง
พี่มาเอาใครเนี่ย
นี่น่าจะเพื่อนฝรั่งอยู่คุยอยู่ร้านกาแฟ
เอาเอาเราโอเคโอเค
แล้ววันนี้นะทุกคน คือคุณเขาไปฟิตเนสด้วย แล้วก็ดูเหมือนว่าจะมีออกไปเที่ยวหรือเปล่าไม่แน่ใจ พอกลับมาก็จะดึกๆหน่อย ส่วนอันนี้นะทุกคน คือน้องลงรูปนี้ในสตอรี่ไว้ แล้วคุณเขาก็คงจะ reply ไปถามว่าชอบเสื้อไหม แต่คำตอบคือพีคมาก น้องบอกว่าชอบคนให้นะทุกคน แล้วพีคไปกว่านั้นอีกก็คือ น้องลงสตอรี่กับนะทุกคน บอกให้พวกเราโฟกัสไปที่หัวใจ แล้วหัวใจก็คือเยอะมาก แล้วก็คือแบบหวานกันจริงๆ หวานกันไม่แผ่วเลย แล้ววันนี้คือไลฟ์ของน้องนะทุกคน น้องเข้ามาทักทายตอนดึกๆที่ไทยแล้ว แล้วไลฟ์ตัวนี้ก็คือลงไว้แล้วนะทุกคนก่อนหน้านี้ ส่วนคลิปนี้ก็จบแค่นี้นะทุกคน บ๊ายบาย